ไปไหนกันจ้าวันนี้
ไปบริจาคของค่ะ
โห อะไรเนี่ย หีบสมบัติ
ไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่ายังใช้ได้ดีทุกอย่าง
อือหือ
เผื่อมีคนไหนที่สนใจจะได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
โห แล้วก็มีกระเป๋าถืออีก
มีหนังสือ ใช่
หนังสือ
ใช่
ดินสอสีเมจิกตุ๊กตาเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
โอ้โห
ไป
เรารับแทนได้ไหมอะ
<laughs> จัดไป
<laughs> ตลาดยังไม่ปิดเลยหนีเที่ยวแล้ว เผื่อใครยังไม่เคยมาเนาะ มูลนิธิบ้านนกขมิ้น จะอยู่ตรงถนนเสรีไทย พอเราเลยแยกนีด้ามาปั๊บจะเจอสะพานชื่อว่าสะพานพิชัย แล้วเราก็จะเจอซอยเสรีไทย 17 ซอยเสรีไทย 17 เนี่ย แต่ก่อนเป็นหน้าซอยจะเป็นทุ่งล้าง ตอนนี้เป็นร้านอาหารแล้วครับ เส้นทางจะเขียนว่าไป สถานีตำรวจนครบาลบางชัน สถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม เข้าซอยมา ไม่ลึกครับ ประมาณสัก100 เมตร จะเห็น100 เมตร เราเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับจะเห็นว่าป้ายทางเข้า ตรงนี้เลย มูลนิธิบ้านนกขมิ้น หรือมูลนิธิที่เราเคยเห็น รถ กระบะเขียนว่าเหลือขอนั่นแหละ อันนี้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาเอาของมา ประมาณนี้เลย
พี่ต้องการถ่ายรูปกับสิ่งของไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาประจำ <laughs> มาพร้อมกับถุงกาแฟบ่อย <laughs> หมดเลยครับหมดเลย มีกระเป๋าหีบสมบัติด้วย
ครับผม
<laughs> เผื่อให้น้องๆเขาได้ใส่ของ
ครับ ได้ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ตกแต่งใหม่แล้วครับ
จะทำเป็นร้านกาแฟด้วยครับพอดี
อ้าวเหรอตรงนี้เหรอ
มีเด็กที่พักกับเราตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแหละครับเขาชอบทำอาหาร
ครับ อ๋อ
เราก็เลยส่งให้ไปเรียนทำกับร้านกาแฟนะครับทำกาแฟ
โหดีเลย
ตอนนี้จะเปิดอยู่ข้างในครับช่วงก่อสร้าง
อ๋อ
ครับผมก็ อนาคต
คนข้างนอกก็มาทานได้ใช่ไหม
ใช่ครับเปิดเหมือนให้
เฮ้ยวันหลังต้องมาอุดหนุนโซ
ผู้บริจาคนี่แหละครับมาบริจาคของมาทำกิจกรรมกับเด็กก็นั่งข้างบนได้สั่งน้ำ
อ๋อ ตอนนี้เปิดแล้วเหรอครับ
ตอนนี้ร้านอยู่ข้างในครับ
อ๋อ
แต่ตอนข้างนอกเนี่ยจะก่อสร้างอยู่ครับ
อ๋อแต่ไว้ก็จะมาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
โหเยี่ยมเลยวันหลังจะมาอุดหนุน
ครับ ยินดีเลยครับผม
<laughs> ครับผม
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บริจาคเสร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถนนมันจะแคบนิดนึง แล้วก็ ทางออกเนี่ยเราจะต้องวนแนะนำให้วนขวา เพราะว่าถ้าออกทางซ้ายเนี่ย ซ้ายได้ ถ้าออกทางซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรถสวนกันแล้วมันบางทีออกลำบาก พอวนไปทางขวาเนี่ยเราจะเจอ สน.สน.ไม่แน่ใจว่าเป็นบึงกลุ่มหรือคันนายาวเนาะ เนี่ยเราจะวนขวาตรงนี้ครับ โอ้ถ้าร้านกาแฟสร้างเสร็จเดี๋ยวเราก็มาอุดหนุนกันที่นี่ ดูซิฝีมือเด็กๆน้อยจะเป็นยังไง ด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นสน.บึงกุ่ม สน.บึงกุ่ม500 เมตร ของเราก็ออกไป โอเค ก็จะออกถนนเสรีไทยเช่นเดิม ประมาณนี้ครับ ท่านไหนว่างหรือมีของเหลือใช้ก็มาบริจาคที่มูลนิธิเหลือขอ
อือหือ
หรือไม่ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านนกขมิ้น เอาละ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เทรด TFEX ใครบอกว่าเทรดแล้วไม่ได้ตังค์จริงๆถ้าวางแผนดีๆมันก็ได้เนาะ วันนี้ก็กำไรมา120,000เราก็เลยต้องไปบริจาคของกันเนาะ
ได้มาแล้วก็แบ่งปันเหรอ
ได้มาแล้วก็แบ่งปันเผื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ
น้องน้องอะทุนอาหารกลางคืน
ทุนอาหารกลางคืน
เอาดับไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับเทรดเดอร์แต่ละท่านถ้าสมมุติว่าวันนี้เราสามารถทำกำไรได้ก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับคนอื่นๆที่ยังขาดโอกาสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ